ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ ว่าจะพาออกมาทำคอนเทนต์ดูนะครับ ฝนตกอีกแล้วเข็นรถออกมาปุ๊บฝนตกเลยนะแต่ก็ตกปล่อยๆนะผมก็เลย วันนี้ก็แต่งตัวชิลๆแล้วกันครับไม่ได้ขี่เร็วอะไรมากนะ กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นนะครับผม หมวกกันน็อกใบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเวลาบิ๊กไบค์ขี่ช้าแล้วมันเป็นยังไงนะ นี่นะครับผมเวลาขี่ช้าๆมันก็จะเสียงอย่างเงี้ยแหละ อันนี้ความเร็วอยู่ที่20นะ26ถนนชื้นๆ ถนนก็จะชื้นๆหน่อยนะครับผมเพราะฝนมันยังตกปล่อยๆอยู่นะรถผมเพิ่งล้างมาด้วยประเด็นนะ โอ้ อันนี้ก็ชิวๆนะครับผม ผมกลัวอย่างเดียวขี่ช้านั้นน้ำมันหมดเนี่ยแหละ นี่นะครับผม ดูเสียงดิ เสียงมันก็จะตลกตลกหน่อยนะครับผมดุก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  เหมือนรถมันรอรอบนะครับแต่ขี่อยู่เกียร์สูงไงขี่อยู่เกียร์3เงี้ย รอบเครื่องยังไม่ถึง 4,000 รอบเลยนะ เนี่ยค่อยๆขี่ไปนะครับผมชิวๆสบายๆ น้ำมันเตือนอีกแล้ว <laughs> เตะขึ้นไปเกียร์หนึ่งนะครับผม โอ้โอ้โอ้ใจเย็นนะพี่แก๊ป ไม่ได้กดตังค์มาด้วยนะผม เห็นเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะครับผมว่าอัตรากินน้ำมันมัน มากน้อยขนาดไหนนะผม zx10 ผมว่ามันก็เยอะในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่า ผมเพิ่งเติมมาเมื่อวันก่อนนะครับ100นะ เนี่ย ขี่ได้ประมาณ2วันหมดแล้วครับ อันนี้ก็ไม่ได้เร็วมากนะครับผมความเร็วอยู่ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อยู่ที่เกียร์5นะ ฝนตกอย่างนี้ก็น่าเบื่อหน่อยนะครับผม ใครมีรถมอเตอร์ไซค์เวลาอยากขี่แล้วเจอถนนเปียกอย่างนี้บางทีเขาก็ไม่อยากขี่นะครับผมอย่างผมแหละคนนึงอะถนนเปียกฝนตกเงี้ยก็ไม่อยากขี่นะครับผมมันไม่สนุกนะ <laughs> มันเปียกอะ นี่นะครับเดี๋ยวผมลองออกจากเกียร์2ให้ดู รอบกลางมาดีจริงนะ zx10 แต่ว่ารอบต้นผมว่าเฉยๆมากเลยนะครับ ผมไม่เคยขี่ตัวพันค่ายอื่นนะแต่เคยขี่ Z900 ของเพื่อนนะครับผม แล้วก็650นะ แต่ผมว่า Z900 อ่ะออกดีนะออกดีกว่ารถผมเยอะเลยอ่ะเพราะว่า ไม่รู้ดิด้วยความที่มันเป็น naked ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าออกดีอ่ะออกดีกว่ารถผมเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่เติมน้ำมันก่อนดีกว่านะ วันนี้เราก็ชิวๆแล้วกัน เดี๋ยวเป็นประเด็นอีกไปเหยียบ shift down รัวๆ เมื่อกี้พี่เขามองกระจกหลังเลยนะเอ้ยมองกระจกข้างไม่ใช่กระจกหลัง มองกระจกข้างนะครับผม พูดเป็นรถยนต์ไปได้ รถผมเหยียบ shift down แล้วเสียงอย่างนี้จริงๆนะครับผมไม่ได้ไปเบิ้ลใส่หรือว่าอะไรนะผมเป็นคนขับรถไม่ค่อยเบิ้ลอยู่แล้วครับถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องเบิ้ลนะเพราะว่าเบิ้ลไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับผม นะ แล้วรถผมอะแต่มันไม่ดังนะ <laughs> เหมือนน้ำมันเข้าหรือไงเนี่ยแหละครับแล้วแต่มันไม่ดัง โอ้ยลมแรงลมแรง ดูดิถนนเส้นนี้มากี่ทีรถก็ติดนะครับผม จะร้องไห้ เดี๋ยวเราค่อยๆไปแล้วกันครับผมวันนี้ เห็นไหมว่าเวลาขี่ช้าๆขี่เร็วมันต่างกันยังไงครับบิ๊กไบค์ ขี่เร็วนี่มันพุ่งไปเลยนะแป๊บเดียวนี่มัน หายไปเลยอ่ะ แต่ที่เขาว่าบิ๊กไบค์มันขี่ช้าไม่ได้มันก็ไม่ใช่ว่ามันขี่ไม่ได้หรอกครับมันขี่ได้หมดแหละรถทุกคันอ่ะขี่ช้าขี่เร็วอ่ะแต่ว่า บิ๊กไบค์อ่ะเวลาขี่ช้ามันเสียอย่างหนึ่งก็คือมันร้อนครับแล้วมันเมื่อยนะ ยิ่งรถสปอร์ตแบบนี้นะมันจะทำให้เราแบบมันโน้มไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาครับทำให้เราเมื่อย แล้วก็รถมันค่อนข้างที่จะร้อนนะ ต่อให้ใส่ขายาวบาบางทีก็ยังร้อนเลยครับผม นะ เนี่ยถ้าขึ้น90องศานี่ไอร้อนแบบภาพเลยอะ ค่อนข้างที่จะร้อนมากครับเหมือนเรานั่งอยู่ใกล้ๆแบบ กาน้ำร้อนอ่ะ กาน้ำร้อนที่มันเดือดปุดๆอะครับผม บางทีลงรถมานี่ขาแดงเลยนะ มันร้อนถึงระดับนั้นจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นสะพานแล้วกันนะครับผม หมวกผมเป็นฝ้าวะ ต้องเปิดหมวกขี่แล้ว หลังปัดนะครับผมถนนเปียกเมื่อกี้ ล้อฟรีเลยอะ traction ทำงานนะ นี่ขนาดเปิดไว้หนึ่งนะยังช่วยเยอะเลยนะครับผม ล้อฟรีเลยนะตะกี้ วอร์มยางซะหน่อยนะครับผมออกมาก็ไม่ได้วอร์มเลยตะกี้ ยางค่อนข้างลื่นนะรถผม โอ้ หมวกผมฝ้าขึ้นเลยนะ ZX นี่น้ำมันมันจะไม่มีเตือนนะครับผมแบบว่าเราเติมไปเท่าไหร่ขึ้นมากี่ขีดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ จะมีบอกอีกทีก็คือน้ำมันใกล้จะหมดแล้วเนี่ย <laughs> แต่มันพอมันเตือนใกล้หมดแล้วน่าจะขี่ได้ประมาณ40โลมั้งนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเห็นพี่ๆเขา test ในกลุ่ม zx10r นะแต่ว่าที่พี่เขา test มันเป็นรถปี18นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะปี18แล้วเป็นท่อเดิมนะ แกขี่จนน้ำมันหมดอ่ะมันขี่ได้ไกลมากเลยนะเต็มถังอ่ะ แต่ว่ารถผมมันเปลี่ยนท่อมาไงอัตรากินน้ำมันมันก็เลยน่าจะไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวเราเข้าซอยข้างหน้าดีกว่า เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ปั๊มน้ำมันมันไม่ต้องกดตังค์มันก็จ่ายได้นะแต่ว่า ปั๊มข้างหน้าผมไม่รู้ว่ามันจะจ่ายเป็น QR code ได้หรือเปล่า โอ้โห เลี้ยวดิโอ้โหเราต้องเลี้ยวว่ะเราออกไม่ทันแน่ๆเลย เลี้ยวรถติดขนาดนี้ ต้องออกว่ะครับ ไม่งั้นเลี้ยวไปเจอรถติดแน่ เดี๋ยวหมดพี่มอไซค์ผมไปแล้วนะ เดี๋ยวไปกลับรถแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปกลับรถใต้สะพานแล้วกัน เมื่อกี้ก็เหวอนิดหน่อยนะครับผม เผลอเตะเกียร์ขึ้น แล้วก็มองทาง ไม่ค่อยออกด้วยตะกี้ <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนดี ก็เลยเบรกดีกว่า ตอนแรกว่าจะมาขี่ชิวๆได้ซิ่งอีกแล้ว ได้ซิ่งอีกแล้วนะครับผม เอ้าตรงนี้มีปตท.ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โอ้เกียร์ว่างกันนะครับผม ออกเกียร์ว่าวสองรอบแล้วนะวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้จะตกล่อง รถเพิ่งล้างเอามอมอีกแล้ว ล่อนเก่งนะผมเนี่ยออกไปล่อนเก่ง โอ้ฝั่งโน้นไฟแดงพอดีเลยหลุดไฟแดงพอดีอีก เอ้า ผมเลยปั๊มเปล่าวะ เฮ้ย เบจังอ่ะพี่อาร่ามูฟโคตรซิ่งเลยว่ะ เอ้ยปั๊มนี้มันมีนี่ตู้กดตังค์นะ ผมเคยมาเติมกับไอคิวลืมอีกแล้ว งามไส้แล้วมันจะถึงบ้านไหมเนี่ย ดูมือดิ <laughs> อยากไปเรียนคอร์สขับขี่ปลอดภัยจังเลยนะครับผม เขามาทำมาให้6เกียร์ก็ต้องใช้ให้คุ้มสักหน่อยนะครับผม ดูดิฝั่งนู้นนะฝั่งที่เรามาตอนแรกนะครับผม รถติดมากนะ ฝั่งนี้ยังพอโล่งๆนะครับผม รถซ้ายค่อนข้างเร็วนะครับผม เดี๋ยวเรา เลี้ยวซ้ายนะครับผม โอ้ย คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะผมพามาขี่รถเล่นชิวๆสบายๆนะครับผม ใครอยู่แถวนี้เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับผมเห็นน้องๆแบบว่าเจอแล้วไม่กล้าทักนะ ผมไม่ได้ดุนะครับผม ก็ชิวๆสบายๆของผมแบบเนี้ยนะมันก็ไม่มีอะไรให้เครียดนะครับ เจอก็ทักทายกันได้นะ สนุกไปด้วยกันนะครับผมทักคุย ทักทายกันได้นะ ในเฟซก็ทักกันมาได้นะครับผมทักมาคุยเล่นกันได้นะ เผื่ออยากรู้จักกันมากกว่านี้นะครับผม นะไปขี่รถเล่นด้วยกันไปอะไรด้วยกันก็ได้นะครับผมแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าสะดวกไปหรือเปล่านะครับผม รถติดอีกแล้วนะครับผมฝั่งนี้ ถือว่ามาดูรถติดแล้วกันนะ <laughs> บรรยากาศหลังฝนตก ผมก็ออกไปขี่เล่นแบบนี้บ่อยๆนะครับผมแต่ก็นานๆไม่บ่อยมาก <laughs> จะบอกว่า ถ้าเจอก็ทักกันได้นะครับผม มีชิปดาวมันก็ดีหน่อยนะครับผม เราก็ไม่ต้องไปกำคลัตช์บ่อยนะมีชิปดาว อ๋อพี่ข้างหน้าเราเป็นพี่ผู้หญิงขับนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นพี่ผู้หญิงซ้อนด้วยนะครับ เห็นแกส่องกระจกทีแรกนึกว่าผู้ชาย <laughs> แซวเล่นนะพี่ โอเคครับผมคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผม นะมีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะ ผมพยายามตอบทุกเมนต์นะครับผม นะ โอเคครับผม ไปละจุ๊บจุ๊บ